แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง มาตอน4 โมงนี่ครับ
4 โมงกว่าๆ 4 โมง 5 โมง
มาไวเถอะวะ
หน่อยนึงล่ะ
อืม
บนเขื่อน
น้ำไอ้ปากรถแล้วใช่ไหม
นั่นแหละว่าฟังวิทยุดูหรอกเห็น
ถ้ามันลดก็ไม่นักอะไรดอกกัน
มันพอ
ก็ไม่มากแล้วถ้าขนาด
แต่ว่าไอ้นั่นมันเหลือสูงขนาด โอ้ยมันไม่ร้อยไปลักตะเพียน
ไฟมันนะ
ไปมัน
แตกออก
ฉันมาแต่นู่น4 โมงเรามายืนอยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวกลับไปดู
ปกติจะไล่ลงมาจากนู่นอ่ะบุชอม ปลายดาบอะไรออกมาทอด
อืม กำลังเขาอยู่พี่
เห็นเห็นตรงสวนหมากเนี่ยตรงเนี้ย
อืมนั่นแหละครับขึ้นมา
ออก เย็น เช้าโทรมาถามแฟนบอกยังไม่นั่นเลยยัง
ใช่
โต้ โต้ขอตอนบ่ายเลยค่ะ หน้ารถ จ้ะ
นั่น
ค่ะ เดี๋ยวโตอยู่บนสันเขื่อนแล้วนะเดี๋ยวแป๊บ
แต่เราก็มีแผนงานการ จัดทำระบบระบายน้ำที่ศึกษาโครงการไปแล้วนะ ซึ่งจะต้องมีการปรับปรุงตัวอาคารระบายน้ำอาคารบังคับน้ำพวกนี้ให้สามารถที่จะระบายน้ำได้เพิ่มขึ้น